พันครับ
ฤทธิพันธ์ขึ้นมาร้องรับฉีดเท่าไหร่เมื่อกี้
ก็11,000ครับ
10,000ใครให้อ่ะ
พี่กล้วยช่วย
กล้วยฉวาง
อ๋อพี่ก้อยฉวางให้เป็นไงบ้างวันนี้เอาพูดให้ฟังหน่อย
กล้วยฉวางครับ
ก็
ปิดเกมเป็นไงอ่ะ
ศอกครับ
ศอกใช่ไหม เห็นจะศอกตั้งแต่ยก นอกยกไหนอ่ะ
ยกสาม
ยกสามเห็นจะศอกตั้งแต่ยกสองแล้วใช่ไหม จะคว้างของหน้าแล้ว
ยกสี่เหรอน็อกยกสี่
สี่น้องยกสี่ยกสี่ยก
เฮ้ยยกไหนยกไหน
ยกสี่
สี่
ยกสี่จะขวางจะแทงไปศอกสองแต่ยกสองยกสามแล้วไม่เหรอใช่ไหมทำไมเราถึง คิดว่ามันจะต้องปิดด้วยลูกศอก
ก็ขวางหน้าได้มันมีจังหวะพอดีด้วย
โอ้ขวางหน้าของหน้าปกติขวางหน้าแล้วศอกตามเหรอ
ครับ
เป็นไปตามสูตรด้วยเหรอเนี่ย
เป็นตามสูตรอยู่แล้ว
เป็นไปตามสูตรเลยใช่ไหม
อีกมือหนึ่งขวาอีกมือหนึ่งฟันนะครับครับผม้
โอ
มันต้อง
ลูกนี้เป็นลูกที่เด็ดของเราหรือเปล่า
ก็ขวางหน้าครับ
ขวางหน้าใช่ไหมเอาแล้วเห็นที่อยุธยาต่อยหมัดตกลงเรา
ศอกก็ศอกด้วยศอกด้วย
ฮะ ศอกหรือหมัด
ศอกด้วย
ศอกเลยพี่เอ
ศอกก่อนแล้วมาหมัดตามหลังครับ
หมัดตามหลังอันนั้นหมัดน็อกอันนี้ศอกน็อกชนะกี่ครั้งแล้วครับ
สามครับ
3 ไฟต์ติดละถึงเวลาชิงแชมป์ยังพี่เอเอา
ผมว่ารออีกสักไฟสองไฟดีกว่าครับเพราะว่าผมอยากถ้าชิงแชมป์เนี่ยก็น้ำหนักมันจะโดดไป
ไฟสองไฟ พิกัดเท่าไหร่ถ้าเกิดชิง
ถ้าชิงก็ต้อง112ต้องกดน้ำหนักนี่ปล่อยๆเนี่ยมันก็ประมาณ 54 55มันก็จะเหนื่อย
112 เท่าไหร่ 54 55 ว่า วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
114 ก็น้ำหนักสบายๆแต่ลดได้ครับลดได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลาขอค่อยๆปรับน้ำหนักลงมา
114 ลดอีกมาลดอีก2 ปอนด์ได้ไหมนี่ ลดได้ ใช้เวลา ครับผมครับผม
จะปรับทีละไฟทีละไฟอย่างนี้ 14ไฟหน้าจะ
ทีละไฟใช่ไหม อ๋
13แล้วอีกไฟก็
อค่อยๆปรับลงมา
12ให้มันชินก่อนนะถ้า12 มันชินมันอยู่ตัวแล้วก็ 112ได้เลย
ครับผม อยู่ตัวก็สามารถที่จะชิงได้เลย
ถูกครับ
อ๋อชิงได้เลยใช่ไหม
ก็เรื่อยๆแล้วแต่ลูกพี่ครับ
ใช่
112ไปอ้าวโอเค